จริงๆก็มีคนก็พูดไปแล้วแหละว่าแบบเออออกแบบออกออกทุก อี พีใช่
จุงหรือดังพูด
น่าจะน่าจะน่าจะจุงนะ น่าจะจุงเคยพูดไปก่อน ใช่ก็ยืนยันครับผมออกทุก
เออ
อี พี ครับในออกในโหมดแฟนแล้วนะครับใช่
เออ เออ
ตอนแรกยังไม่ได้เป็นไงเออตอนนี้
เป็นอ่ะตอนนี้เป็นคือตอนนี้เป็น
มันจะมีความ
เออ
หวีดหวานแค่ไหน
ก็อย่างที่ อี พี แรกของเอ่อ Sky in Your Heart เนาะโคฟังของผมก็มีใช้การใช้โควต้าไปเรียบร้อย <laughs> โควต้าจุ๊บแก้มครับผมหอมแก้มต่อหน้าพี่ชายเลยใช่
เออ
ก็จะหวานไปหวานขึ้นเรื่อยๆ ใช่ครับ
เออ
เรื่องฝึกงานเลยนะฮะจริง ๆ ก็หนักมากๆ เพราะมันเป็นแบบฝึกงานแบบ coding เป็นแบบแนวแบบวิศวะนิดนึงใช่
ก็คือปฏิบัติ
ใช่ปฏิบัติเลย ผมก็จะแบบหัวจะปวด
แต่ภาพ
<laughs> หัวจะปวดใช่
แต่ภาพที่ออกมาดูเหมือนเราไปทำคอนเทนต์มากเลยนะ
อ๋อก็แบบเป็นช่วงพักเบรกครับผมใช่ก็แบบอาจจะแบบถ่ายรูปในบริษัทบ้างอะไรอย่างงี้ใช่
เออมันเป็นฝึกงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เป็น programming เป็น coding ครับผมแบบพวกเกี่ยวกับการแบบจัดการเว็บไซต์ใช่
อ่า
ก็แค่อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวเหรอ
สร้างโปรแกรม ใช่เป็นแบบนั่งนั่งแบบนั่งนั่งแบบสิงไปในห้องอย่างนี้แหละปึ๊บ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 ใช่
เออเออ
คือเราต้องคอยเขียนโค้ดเหรออะไรอย่างนั้นเหรอดัง
เขียนโค้ดครับผมใช่ ก็ปวดหัวดีฮะสนุกก็ก็มีมุมสนุกกับมีมุมปวดหัวใช่
เออ
จริงๆมันเป็นไงบ้างกับสังคมใหม่ที่เราไม่ได้ไปเคยรู้จัก
อ๋อ coding ใช่ไหมฮะจริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากเพราะว่าผมก็เรียนมาทางคอมอยู่แล้วพวกวิศวะคอมใช่อย่างที่อย่างที่ทุกคนน่าจะน่าจะเคยได้ยินมาบ้างใช่ครับผมจริงๆก็ก็แค่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบจากเพื่อนเป็นแบบพวกพนักงานออฟฟิศใช่
อ่า แล้วเขาคือฮะเออเขากรีดการ์ดเราไหม
เขารู้จักเราไหมเขารู้จักเราไหม
อะไรนะฮะ
เขารู้จักเราไหม
เขากรีดการ์ดเราไหมเออหมายถึงที่ออฟฟิศอะ
เออไปวันแรกไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีคนในออฟฟิศใช่
เออ
อ้าวเราไปวันหยุด
แต่ว่าแบบ
เอาอย่าง
เหรอ
ใช่เราไปวันหยุด
อ้าวยังไงดังคือ
ใช่ คือคือเราไปวันหยุด
จริงเหรอ
เออ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าหลังจากวันนั้นอ่ะก็
เอาจริง
เออ
จะเป็นแบบ work from home
อ่าอ๋อก็ยังไม่เจอใคร
ใช่ก็จะแบบ assign งานมาก็ไม่ได้เจอใครเลยใช่ครับผม
เออ แล้วนี่ได้ได้เข้าไปเจอบ้างยัง
แล้วแล้วได้เจอ แล้วได้เจอใครยัง
ยังเลยฮะเจอแต่เพื่อนเพื่อนในร่วมชั้นครับผม
อ้าวจริงเหรอ
อ๋อที่ไปฝึกด้วยกันน่ะนะ
เหรอ
ใช่ใช่
เออ
แต่ยังไม่เจอพี่ๆในบริษัทเลยเหรอ
บริษัทอะไรเงี้ย
เออก็ก็เจอเจอบ้างครับเจอบ้างแต่แต่น้อยครับผม
เขารู้จัก เขาจำเราได้ไหมเขารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นนักแสดง
อ๋ออ๋อรู้รู้จักครับผมรู้จักใช่รู้จัก
เออ
ลำบากไหมการที่เป็นดาราแล้วต้องไปฝึกงานในช่วงเวลาที่
เออไม่เรา การ เออ เออการเด็กชื่อเสียง
เรากำลังมีชื่อเสียง
อ๋อจริงจริงๆไม่เลยฮะก็แค่มันอยู่ที่การจัดการเวลาเฉยๆครับผมใช่ก็แบ่งเวลาว่าแบบเออเราต้องเอางานเวลามาทำงานตรงนี้
เออ เออ
แล้วตอนเรากลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องกลับไปปั่นงานเนาะใช่ปั่นงานส่งบอสใช่
อ่า
เออ การเป็นดาราก็คือไม่ไม่ได้มีแบบว่า
ไม่มีผลกระทบ
เออหรือ
กับการใช้ชีวิต
หรือว่าอ้าวเป็นอ่าเป็นดังก็เลยแบบเออพี่ปลื้มพี่ให้ผ่าน
เออ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็ทุกคนก็ต้องฝึกแบบเต็มที่ครับผมใช่
อา
เออ
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ต้องอาจจะแบบเสียสละเวลานอนครับผมใช่
แบ่งเวลายังไงอ่ะ
เออก็ เสียเวลานอนนิดนึงใช่แต่ว่าผมก็ก็โอเครับได้ครับผมก็ทำทำงานแล้วก็ทำงานตรงนี้มันสนุก
อ๋อเพราะแต่ส่วนมากมันอยู่แค่อะไรนะอยู่แค่ที่บ้านที่บ้าน
อยู่อยู่ที่ใช่อยู่ที่บ้านครับผมมันก็จะแบบจะค่อนข้างสบายใช่ไม่ต้อง
อา
อ่า
เดินทางเยอะครับ
ก็คือกลางคืนทำงานส่งพี่เขากลางวันก็ออกอีเวนต์
ใช่ใช่เป๊ะเลย
เออ
นี่นี่เป็นนี่ติเป็นเองเหรอเป็นเออ
ชี้นำเหรอ
ก็อันนี้เคยผ่านมาก่อน
เออ เออ
<laughs> อยากจะบอกการพัฒนาของคาบคลื่นดีกว่าเพราะคาบคลื่นเนี่ยตอนแรกจะไม่พูดเลยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบพูดยากมากตอนเนี้ยเป็นแฟนแล้วคือแบบพูดไม่หยุด
อาครับครับคือ เออ อา
ใช่
อืม
ดาว
ระหว่างพูดไม่หยุดกับการกระทำอันไหนมากกว่ากันของคาบคลื่นอ่ะ
ครับ การกระทำครับผม
อา
เออถึงเนื้อถึงตัวมากกว่า
การกระทำใช่ถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าครับผม
เออ
แล้วดาวเหนือทำไง
ดาวเหนือก็ตอนแรกก็ไม่ยอมหรอกแต่ว่าหลังๆก็แบบเป็นแฟนแล้วอ่ะเออก็อาจจะยอมเขาบ้าง
ก็คือดาวเหนือมีเคิร์มเหรอ
ใช่ใช่เขิม
เออ
เลิกแล้วเลิกเล่นตัวแล้วปล่อยไปเลยยอมยอมใจ
เลิกตัวแล้วเออ
แสดงว่าทั้งแปด อี พี ก็คือจะมีคู่
คู่เราออกมาตลอด
ใช่ครับผมจะได้เจอหน้าพวกเราแน่ๆแปดตอน
เออก็ไม่ไม่มีคนลืมแน่นอน
ใช่ครับผมใช่
แล้วมันจะมีพัฒนาการไปมากกว่านี้มั้ยจากการเป็นแฟนแล้วจะต้องแบบอะไรเพราะว่าคู่พี่เราเพิ่งเริ่ม
เออ
อ่า
แต่คู่เราก็จะแบบว่า
เออคู่เราเหมือนว่าเออเป็นแฟนกันแล้วอะ
หวานไปเลย
จริงเหรอ
คือคือคือใช่คือหวานเลยคือแบบเหมือนแบบเหมือนดีดนิ้วอ่ะปึ๊กอย่างเงี้ยคือแบบคาบคลื่นกลายเป็นคนหวานไปเลย
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ แสแสแสดง
ใช่
เออ
ว่าเปลืองตัวมากกว่าตอนเป็น
อุ้ยใช้คำหยาบเปลืองตัว
เปลืองเปลืองตัวมากกว่าตอนเป็นอ่าซีรีส์ของเรา
อะไรนะฮะ
แสดงว่าเปลืองตัวมากระหว่างกว่าใน
กว่าใน part ของเรา
part ของเรา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ก็จะถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าครับผมใช่มากกว่าเยอะเลยแหละ
เออ
อืม แล้วหลังจากนี้จะมีผลงานร่วมกันอีกไหม
งานอะไรเออจะถามพอดี
<laughs>
อาจริงๆกระแสเราคือกระแสเรากระจุงกำลังมาอะไรอย่างเงี้ยเออกระแสคู่คู่จิ้น
อ๋ออ๋อ มีมีครับผมอยากให้ทุกคนติดตามมากๆมีแน่นอนครับผมแต่ว่า เรื่องเนี้ยแล้วแต่ดาวแต่ว่าต่อไปเป็นแล้วแต่ค่ายครับ
พี่ยุ้ยได้ยินไหมพี่ยุ้ย
เออ เออพี่พี่มาฟังลูกก่อน
พี่ยุ้ยได้ยินไหม และ
เออ
<laughs>
พี่ยุ้ยก็บอกว่าแล้วแต่มึง
พี่ไม่บอกจ้า
พี่ยุ้ยบอกแล้วแต่มึงจ้ะ
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนติดตามครับผมจริงอยากจะบอกว่ามีมีแน่ๆครับผมแต่ว่ายังไม่อยากพูดมาก
ได้จริงๆเออ อาก็แสดงว่า
ให้
เออ
มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วว่าจะต้องมีคู่เราจะมาต่อจะไปต่อ
ว่าเรือเราจะได้พายกันไปเรื่อยๆ
เรือเรือแล้วเราจะเล่นต่อไป
ครับผมใช่จะแรงต่อไป
อ
เออไม่
ครับผม
า
มีไม่เป็นตำนานแน่นอน
ใช่
อา
นี่
ไม่จมไม่จม
ไม่ไม่มีแยก อา
พี่ยุทธบอกว่า
ไม่จมไม่จม
พี่ยุทธบอกว่าพูดให้กูเดินบ้างทางอ่ะ เอาฝากฝากว่าเออว่าคู่เราจะอยู่ทั้งแปด
เอาไป
อี พี ครบ
ครับผมเดี๋ยวขอฝากแล้วแต่ดาวก่อนแล้วกันจริง ๆ จบไปแล้ว แต่ว่าสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน
กระแสดี
Viu นะครับผมก็สำหรับคนที่แบบดองอ่ะแบบดองไว้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งอ่ะแบบ
เราอยากดูทีเดียว
เอออยากดูทีเดียวไม่อยากรอหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยก็สามารถดูได้แล้วนะครับผม
เออ
แล้วอีกอย่างเนี่ยคู่คู่ของเราเนี่ยดังกับจุงก็จะไปอยู่ในขั้วฟ้าของผมด้วย ซึ่งแบบเป็นโหมดแฟนเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามความหวานครับผมใช่